ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ วันนี้ก็จะพามารับชม เหรียญนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกปี ห้าเก้า นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแท้ทันหลวงปู่แสนที่ได้ปลูกเสกแล้วก็เป็นพระยุคต้นๆที่ได้รับความนิยมนะครับ และพิมพ์ของเหรียญนะครับก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่หมุนนะครับ และรุ่นนี้ก็ได้จัดสร้างตอนหลวงปู่แสนท่านได้อายุ หนึ่งร้อยเก้า ปีนะครับ และทางช่องก็จะพามารับชมกันทั้งหมดสี่เนื้อที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อได้เลยครับ
Okay.
เหรียญแรกนะครับก็จะอยู่ในรายการที่ แปด ครับ เป็นเนื้ออาปาก้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาสีส้ม มีจำนวนการจัดสร้างแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จัดสร้างน้อยมาก ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่แสนท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ มียันด้านไหล่ซ้ายขวาและด้านล่างจะเขียนหลวงปู่แสนปสันโนอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี เป็นเหรียญคุยพื้นลงยาสวยๆนะครับ แล้วก็มาชมด้านหลังของเนื้อนี่นะครับ เป็นเนื้ออาปาก้า ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์พระนารายณ์ทรงครุฑครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดและหมายเลข run number เหรียญที่สองนะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นลงยาฟ้าจีวรเหลืองครับ เนื้อนี่นะครับก็จะอยู่ในชุดของขวัญลงยาครับ มีจำนวนการจัดสร้างแค่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นขุยผืนลงยาสีฟ้านะครับ เหรียญก็ซีลเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับ สวยงามทะลุซีลเลยทีเดียว และมาชมด้านหลังของเนื้อนี่นะครับ ก็จะตอกหมายเลข run number แล้วก็ตอกโค้ดแสนนะครับ มาชมเหรียญที่สามนะครับ ก็จะเป็นเนื้อระฆังลงยาแดงหรือเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ จีวรเหลืองครับ เนื้อนี้ก็จะอยู่ในชุดของขวัญลงยาครับ มีจำนวนการจัดสร้าง ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ เป็นคุยพื้นลงยาแดงครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน สีที่นิยมที่สุด แล้วมาชมด้านหลังของเนื้อนี่นะครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดและหมายเลข run number นะครับ และมาชมเหรียญที่สี่นะครับ เหรียญสุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ เป็นรายการที่ สิบเอ็ด มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหรียญครับ และเนื้อนี้ก็ไม่ได้ลงยานะครับ ก็เลยมาตอกหมายเลข run number ที่หน้าเหรียญนะครับ และก็ตอกอีกสองโค้ดที่หน้าเหรียญเช่นกันนะครับ มาชมด้านหลังของเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ สวยงามมากๆครับ ซีลเก็บผิวไว้เดิมๆครับ เนื้อนี่ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ ที่มีเสน่ห์ในตัวเลยทีเดียวครับ น่าสะสมน่าบูชามากๆ และมาชมหน้ากล่องของเหรียญนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกปี ห้าเก้า กันบ้างนะครับ แต่ละเนื้อก็มีสีพื้นรองเหรียญในกล่องนะครับ ก็จะเป็นสีแตกต่างกันไปนะครับ และตอนนี้ทางช่องก็เหลือเก็บแค่สี่เนื้อเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชารุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทาง ไลน์ นะครับ และก็ทางโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และโทรศัพท์ไว้ให้นะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ